สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:01 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโรเมศ พันธารี อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทย และเจ้าหญิงกุมุเทศกุมารี พันธารีภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย นายบรรยงล่ำซำประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการธนาคารกสิกรไทยและคู่สมรส เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 พลเอกพิจิตร กุลวณิชประธานที่ปรึกษาในการจัดพิมพ์หนังสือพระราชนิพนธ์ความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการ และนางกันประพัฒน์เย็นจิตธนทัศน์กำธรประธานคณะกรรมการจัดพิมพ์หนังสือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดพิมพ์หนังสือเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล และสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้เวลา 8:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2554 ณ หอประชุมกองทัพเรือ โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารสาธารณสุขแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเทคนิคการแพทย์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ในการนี้ได้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ4รายพระราชทานรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลและเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณรวมทั้งพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 6,054 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตความว่าการศึกษาเล่าเรียนของบัณฑิตตั้งแต่ระดับต้นจนถึงระดับสูงนับเป็นการสร้างสมคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างให้เกิดมีขึ้นในตัวบัณฑิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ในหลักวิชาซึ่งจะช่วยเกื้อกูลให้แต่ละคนสามารถปฏิบัติกิจการงานให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและประเทศชาติได้แต่ทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าการสร้างสรรค์ประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวมให้ได้จริงยังต้องอาศัยคุณสมบัติอื่นๆเข้าประกอบส่งเสริมกับวิชาความรู้ด้วยเป็นต้นว่าความรอบรู้ในงานที่ปฏิบัติพร้อมทั้งความสามารถที่จะนำความรู้ที่มีอยู่ไปปรับใช้ในการทำงานได้อย่างถูกต้องพอเหมาะพอดี นอกจากนี้แต่ละคนยังต้องมีความสุจริตบริสุทธิ์ใจที่จะปฏิบัติงานโดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นเป้าหมาย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2555 วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จโดยเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายถึงยังท่าอากาศยานหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.ที่โปรดให้ไปทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี ระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 กรกฎาคม 2555 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเฝ้ารับเสด็จ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดหลักแก่นจังหวัดพังงา วันนี้เวลา 16:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังวัดหลักแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อทดแทนอุโบสถชั่วคราวหลังเก่าที่เป็นศาลาไม้และคับแคบซึ่งกองทัพเรือโดยสถานีทหารเรือพังงารับผิดชอบการก่อสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปี 2539 เนื่องจากข้าราชการทหารเรือได้เคยใช้สถานที่ของวัดเป็นที่พักพิงขณะก่อสร้างสถานีทหารเรือพังงาเมื่อปี 2519 วัดหลักแก่นเดิมเรียกว่าวัดลำรูก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2472 โดยพระเนียมกตปุญโญประธานสงฆ์วัดหลักแก่นรูปแรกได้นำผู้มีจิตศรัทธาบุกเบิกพื้นที่ป่าแล้วก่อสร้างเป็นเสนาสนะขึ้นแต่พื้นที่อยู่ห่างไกลและแวดล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดทำให้ราษฎรที่ไปทำบุญต้องนำเครื่องมือไปตัดกิ่งต้นไม้เพื่อให้เป็นทางเดินได้สะดวก ต่อมาผู้มีจิตศรัทธาในตำบลลำแก่นได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดจึงได้ย้ายมาสร้างวัดขึ้นใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหลักแก่นได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2521 โดยเป็นวัดสังกัดมหานิกายอยู่ในการดูแลของคณะสงฆ์ภาค 17
รองประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมสมาชิกสายใจไทยที่จังหวัดน่าน ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านในวันนี้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีรองประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะแพทย์ได้ไปเยี่ยมสมาชิกสายใจไทยที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่อำเภอปัวและใกล้เคียงจำนวน140 คนซึ่งจากการตรวจเยี่ยมจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้บริการแก่สมาชิกได้อย่างทั่วถึงตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของสมาชิกภายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บและพิการจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศแล้วกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิม
องคมนตรีแถลงข่าวโครงการก่อสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรตินายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีแถลงข่าวการก่อสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถคันธรราชอนุสรณ์ซึ่งจะจัดสร้างและประดิษฐานณวัดทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างฐานองค์พระและทรงเททองหล่อชิ้นส่วนสำคัญขององค์พระเป็นปฐมฤกษ์ในวันที่ 20 กรกฎาคมศกนี้
ผู้แทนพระองค์เกี่ยวข้าวในโครงการขวัญข้าวเพื่อนพึ่งพาฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโปรดให้ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ดำรงเหรียญประยูรรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิตนาทรงโยนในโครงการขวัญข้าวเพื่อนพึ่งพาฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยณแปลงนาสาธิตอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีที่ได้เสด็จไปทรงโยนกล้าข้าวพันธุ์ปิ่นเกษตร1และปิ่นเกษตร3เมื่อวันที่1มีนาคม 2555 ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารสูง นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังได้เพาะกล้าข้าวพันธุ์สินเหล็กที่มีธาตุเหล็กและสารโฟเลตสูงช่วยลดปัญหาโลหิตจางและลดความเสี่ยงการเกิดโรคปากแหว่งเพดานโหว่ในทารกด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะพักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศวันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอัมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ